มาเจอกันอีกครั้งกับการแจกตัวให้กับเรา FC
และครั้งนี้พวกเราจะมาแจกตัวสไปเดอร์กัน
FC คนไหนจะได้ไปบ้างไปรับชมกันได้เลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเรามาอยู่กันในแมพ Toilet Tower Defense ในพาร์ทพิเศษ 2 นะทุกคน
เย้
มันถึงเวลาแล้วนะทุกคนครับที่วันนี้เราจะมาแจกตัวพวกนี้นะครับ Camera Spider และก็ Speaker Spider นะ
เฮ้ยฉันรอเลยจะมีใครใส่เสื้อกบเลี่ยนหลามมาบ้างเนี่ย
ครั้งที่แล้วนี่มีน้อยมากเลย
กติกาในวันนี้ใครใส่เสื้อคือเอาไปเลยแล้วกันนะไม่ต้องพูดเลยมาก และประเด็นคือครั้งก่อนที่เราแจกใช่ไหมคนเต็มห้องอะ30เว้ยแต่ครั้งเนี้ยมันเต็มห้อง50เลยนะ
ว้าว เข้ามาเยอะๆเลยจะได้แจกทีเดียว
มาดูซิว่าคน50คนในเซิร์ฟจะมีใส่เสื้อพวกเราสักกี่คนกันเชียวโพสไปเลยตรงนี้1 2 3แล้วเราไปดูว่าคนจะมาเร็วแค่ไหนเหมือนเดิมไหมเอาคนแรกที่เข้ามาเอาไปเลยไหม
เฮ้ยแจกไปเลย
เอาเว้ย นี่ถ้าสมมติคนแรกนี่ใส่เสื้อกบเลี่ยนหลามเลยมันจะโคตรดีเลยนะเนี่ย
ใช่
มาทุกคนครับเรามาโพสกันเลยดีกว่านะกดโพสไปเลยทุกคนครับแบบนี้แล้วก็มารอดูผลกันนะครับ
เข้ามาเลย
ไม่ต้องใส่เสื้อกบเลี่ยนหลามด้วยนะทุกคน
เตรียมตัวจำชื่อแรกเลยที่เข้ามาเราจะให้คนนั้นเลยถึงแม้จะใส่เสื้อหรือไม่ใส่ก็ตามแต่นะ
รอต้อนรับเลย
ไม่ฉันรอดักดูเลยเนี่ย
ก็มาแล้ว
มาแล้วเว้ย
นี่ตอบไปเลยทุกคนครับเอาตัวไหนครับบอกแบบนี้นะสำหรับคนแรกนะ
แล้วถ้าเขาตอบมาว่าขอเอาตัวแบบทีวีอ่ะเจ้ากบ
ทำไง
เขาบอกว่าอะไรก็ได้ว่ะโอ้ไม่ได้ไม่เอาไม่ให้เลย
อ้าวโอ้ฉันสงสารเขาเลย
ถ้าสมมติว่ามีคนเทรดมาแล้วผมถามว่าจะเอาตัวอะไรถ้าตอบว่าเอาอะไรก็ได้ผมจะไม่ให้นะคะเพราะผมก็ไม่รู้จะให้ตัวอะไร มีคนที่ขอเทรดมานะทุกคนไม่ได้ใส่เสื้อกบเลี่ยนหลามนะครับเดี๋ยวผมจะถามคำถามหนึ่งกับเขาอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงเขามีตัวลำโพงแล้วโอเคยกเลิกเลยไป
อ้าว
ใครอยากได้สไปเดอร์ตัวไหนบอกมาได้เลยนะครับคุณผู้ชม
ไม่มีใครใส่ชุดพวกเราเลย ไม่
ทำไม
ใครอยากได้ใส่เสื้อกบเลี่ยนหลามมาเลยนะทุกคนครับนี่ใส่มาเลยคนละตัว2ตัวเร็วไม่มีใครใส่มาจริงเหรอ
ตอนเนี้ยฉันวนดูเสื้อทุกคนแล้วไม่เห็นสักตัวเลยเว้ย
ใช่
โอ้แต่ว่าเสื้อพวกเขาที่ใส่นี่ก็เท่ดีนะเท่กว่าของเราอย่างเงี้ยเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปชมดิของเราเท่กว่า
มีคนบอกว่าไม่มีโรสมัคร ตอนนี้คนยังน้อยอยู่อาจจะยังไม่มีคนใส่เงี้ยต้องรออีกสักประมาณ 5,000 คนเนี่ยจะมีคนใส่สัก1คน
โอ้ย
หายากขนาดนั้นเลยแล้วเนี่ย
แต่ก็มีคนบอกอยู่เนี่ยผมขอ Camera Spider อยากได้ก็ไม่ใส่เสื้อพวกเรามาสิครับ
ใช่
อย่างน้อยขอเห็นสักคนก็ดีนะเนี่ย
ไม่เอาสิขอเห็นสัก10 คนดีกว่า
สัก20-30 คนไปเลย
ตอนเนี้ยมีสักคนหนึ่งก็บุญแล้วเว้ย
<laughs> เอ้ยหรือว่าคราวหลังเราลองทำเสื้อแบบว่าสีรุ้งแบบนี้ไหมเขาอาจจะชอบก็ได้มันดูเท่ดีนะ
CRGB
เฮ้ยพวกนายมี cameraman เป็น FC ด้วยเว้ยพวกเรานะ
ว้าว
ว้ายคุณ cameraman ตัวจริงโอ้โหตัวสูงเว้ย
ตอนเนี้ยฉันไม่ได้ดูแค่เสื้อและฉันดูแค่กางเกงเนี่ยมีใครใส่มาหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อฉันดูทุกอย่างเลยตอนนี้ไม่มีใครใส่เลยเว้ย
เออ
เขาบอกไม่มี Robux แต่ดูชุดที่เขาใส่สิ
เออมา เนี่ยเท่ทั้งนั้นเลยเนี่ยแต่ละคน
ย้อนแย้ง
หัวพี่เรียนอยู่ตรงหลังผมเอานี่ไงเขาบอกว่าหัวนายคือหัวนี่ว่าเอเลี่ยน
นี่ไม่ใช่หัวฉัน โอ้โหน่ากลัว
เป็นหัวกะโหลกเหมือนหัวนายจริงนะหัวเนี่ย
ว้าย
ฉันว่าเราทายคำถามดีกว่านะเว้ยไม่งั้นไม่ได้แจกหรอกเนี่ย
ใช่ดูดิไม่มีใครใส่มาเลย
ผมจะถามว่าใครอ้วนสุดในกบเลี่ยนหลามนะทุกคนครับดูสิใครตอบคนแรกเอาไปเลยพวกนายช่วยดูด้วย มาลาดูหลามได้ไง
โอ
ลามาแล้วเขาชื่อว่าเบซาเทกนะ
้ FD
เบ <laughs> ชื่ออะไรวะเนี่ย
ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อโอเคเบซาเทคคนนี้ใช่ไหมโอเคครับอ๋อนี่คน XD นะครับผมเอาตัวอะไรครับขอตัวอะไรก็ได้ครับโอ้โหตัวอะไรก็ได้อีกแล้วอ่ะ
โอ้ทำใจลำบากอ่ะ
ไม่แจกหรอก
ถ้างั้นผมให้ลำโพงกันละกันนะโอเคลำโพงมีเยอะเอาไปเลยก็ได้ผมดู YouTube ทุกวันเลยกดไลค์ด้วยโอ้โหคนนี้ legendary เหรอเนี่ยเอาเลยมาให้คนนี้ตอบได้ดี
เฮ้ยรีบแจกเลยเจ้ากบฉันเจอคนใส่เสื้อเอเลี่ยนแล้วโว้ย
มีแล้ว
แมวเดี๋ยวขอแจกคนนี้ไปหนึ่ง Spider Camera โอเค Spider Camera ไปเลยครับนี่ข้อหาพูดได้ดีเกินไปนะครับ
โอ้ยคนเนี่ยพิเศษมากเลยไม่ได้มาแค่เสื้อแต่มาทั้งกางเกงเลยเว้ย
โอ้โห
ใช่
ทุกคนดูดีใส่แล้วมันหล่อขึ้นจริงๆนะ
นี่เทสดีสุดๆ
คือแบบว่าพรีเซนเตอร์เสื้อตัวเองนี่คือขี้เหร่ไปเลยอ่ะ
ว้ายโอ้
เขาจะเอาตัวอะไรต้องถามเขาก่อนแคมเมล่าโหคนอยากได้แคมเมล่าอีกแล้วแสดงว่าตัวนี้สุ่มยากมาสุ่มยากกว่านี่หว่า
ใช่ มันน้อยกว่านะเปอร์เซ็นต์น่ะ
ใช่เปอร์เซ็นต์โคตรน้อยเลยนะ
โอเคทุกคนผมส่งให้เขาแล้วนะครับดูซิมีอีกไหมไอ้นี่ไง
โอ้ยจะเกิบอ่ะ
ผมถามเขาว่าตัวอะไรครับเขายังไม่ตอบผมเลยแต่เขากด ready รอแล้ว เอาลำโพงแมงมุมครับโอเคเลยลำโพงแมงมุมนี่ได้เลยนานๆนี่กว่าจะตอบนะคะนึกว่าจะตอบพรุ่งนี้
คนนี้ก็ใส่หน้า
Camera Spider โอเคคนนี้เอาไปเลยครับผมนี่แค่ใส่เสื้อพวกเรามาก็แจกแบบง่ายดายนะไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ
เนี่ยเจ้ากบคนเนี่ยเขาใส่เสื้อคอลเลกชันใหม่เว้ยเขาชื่อว่าอีมู76812น่ะ
ว่าฉลามนี่ FC นาย
เสื้อฉลามขายออกแล้วเว้ย
อ๋อจริงเหรอเสื้อที่ขายไม่ค่อยดีขายออกแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ดีใจจังเลย
โอ้น้ำตาจะไหล
คนนี้บอกเอาตัวอะไรก็ได้แล้วเคลียร์ไอ้ตัวนี้ก็ได้ไงใส่เสื้อกบเล่นหลามก็เอาไปเลยฟรีๆนะคะผมแค่10 Robux เท่านั้นนะครับถ้าทุกคนต้องซื้อเพชรใช่ไหมมันราคาเท่าไหร่ดูสิเนี่ย299 Robux สุ่มได้แค่กล่องเดียว
อย่างแพง
ใช่แพงมากแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้ตัวอะไร
แต่ถ้าใส่เสื้อเรานี่สามารถเลือกได้2ตัวเลยนะว่าจะเอาตัวอะไรนะยกเว้นตัวหนึ่งที่มันสุ่มยากมากๆคือเจ้าทีวีนะ
ดูสิคนที่ใส่เสื้อฉันน่ะตัวโคตรเด่นเลยเว้ย
ไหนโอ้โห หล่อที่เกิ น คนนี้ยังไม่แจกนี่หว่าใช่ไหมนะ
ใช
ใช่่
ตัวแมงมุมกล้องครับโอเคโหตัวนี้ขายดีมากเลยนะครับตอนนี้แต่คุ้มมากนะทุกคนครับแทนที่เราจะเอาตังค์เนี่ย299ไปซื้อกล่องไงมาซื้อเสื้อพวกเราดีกว่านะทุกคน
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวนะพวกนายทำไมตรงนี้อ๋อไอเล่นอยู่นี่หล่ะ
ใช่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะ
โอ้โหมี FC นายเยอะเหมือนกันนะนี่
เออมีแต่คนหล่อที่หล่อที่
มีคนใส่เสื้อเซตใหม่ของเราสองคนเลยเว้ย
ว้าว
ใส่เสื้อโคตรเท่เลยเสื้อรวมมิตรอ่ะโอเคเข้ากล้องนะคะทุกคนคนนี้เนี่ยเอาไปเลยบอกเลยว่าคุ้มค่าทุกนาทีนะคะผมไม่ต้องดูทีวีสีช่อง3นะครับ
แค่ดูช่องกบเลี่ยนหลามก็พอแล้ว
แล้วก็คนนี้ต่อเลยนะก๊อตโนหนึ่งนะ
นี่ทุกคนครับคนนี้ค่ะเวลาแมงมุมอีกแล้วโหยจะหมดแล้วในตอนนี้โอ้ยนี่ฉันเจอน้องแมวคนนั้นแล้วนะใส่เสื้อเราแน่คือถ้าใส่หมวกนี่คือก็หน้าตามันผมเป๊ะเลยนะครับนี่โอเคเข้าตัวกล้องอีกแล้วพวกนาย
เออตัวกล้องขายดีสุดๆ
ใครอยากได้ตัวลำโพงบ้างนะทุกคนใครตอบก็คือพวกนายช่วยดูชื่อด้วยฉันจะส่งให้เลยฟรีๆไม่ต้องใส่เสื้อก็ได้ เอามาสักคนหนึ่งพวกนายช่วยดูหน่อยเอามาสักคนหนึ่งแนว
เออ NYYND
NYYND โอเคคนนี้ต้องการลำโพงคนแรกนะทุกคนครับมากดส่งให้เขาแล้วก็ให้ลำโพงเขาเลยนะคะผม
นายดูคนนี้ดิคนที่มีไอพ่นอยู่ข้างหลังอ่ะเขาใส่เสื้อนายด้วยนะเว้ย
แอมคนไหนอ่ะ
เนี่ยหัวแดงๆนะ
เมื่อตอนนี้ฉันกำลังหาสมบัติอยู่หาไม่เจอเลยเนี่ย
เนี่ยเจ้ากบนี่ฉันโดดอยู่ตรงนี้นะ
นี่อยู่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อโหเต็มชุดเลยนี่แน่เรนโบว์เฟนนี่โอเคครับผมเราต้องให้สิทธิพิเศษคนใส่เสื้อก่อนนะคะพวกนายดูสิมีคนแบบว่าขู่เราด้วยอ่ะแบบว่าไม่งั้นจะเลิกติดตามมา
เสียใจ
อย่าพูดอย่างนี้สิทุกคนครับใจเย็นๆนะเราต้องให้สิทธิพิเศษคนใส่เสื้อพวกเราก่อน
ถ้าอยากได้ก็ไปซื้อเสื้อพวกเราสิ
เอเลี่ยนนายกำลังหนีใคร่วะเนี่ย
ใช
ฉันกลัวเขาอะ
โอ้ยวิ่งตามเลย เดี๋ยวผมจะลองกดไปว่าสุ่มมั่วๆแล้วกันนะแบบว่าหาคนเอาลำโพงแล้วกันลองดูซิคนไหนหน้าตาดีโอเคลองคนนี้ดูซิอ่ะเอาลำโพงไหมครับตัวลำโพงมันไม่มีใครเอาเลยเอาไปไหมโอเคคนนี้เอาอยู่ ใครโชคดีก็คือได้ไปเลยนะคะผมนี่ผู้หญิงก็จะโชคดีกว่าคนอื่นนิดนึงนะ
ว้ายสองมาตรฐาน
นายมันสองมาตรฐานจะเกิบ
เอ้ยเจ้ากบคนนี้ฉันขอเป็นพิเศษเว้ยลิดูล่าน่ะเขาชื่อว่าโคเนนนี่อะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ
ไหน ทำไมนายถึงให้เขา
เขาใส่ชุดสลามครบเซตเลย
แต่ฉันไม่เห็นรูปเขาเลยแหว่
ฉันก็ไม่เห็นน่ะแต่ว่าตัวเขานี่ใส่ชุดสลามครบเซตเลยเว้ย
โอเคครบเชดเลยเขาต้องการ speaker นะโอเคครับ speaker ส่งไปเลยนะ
ฉันมีความสุขมากเลยเห็นคนใส่ชุดสลามครบเซต
โอ้สลามอีกแล้วไม่เห็นผู้หญิงตัวเล็กๆเปล่า
โอ้ผู้หญิงตัวเล็กดูน่ารักมากเลยนะ
เขาใส่เสื้อสลามด้วย
อ๋อเขามีนี่แล้วนี่หว่าตัวลำโพงแล้วแสดงว่าเขาจะคาเมล่าหรือเปล่านี่
โอ้น่าจะนะ
แต่คาเมล่านายยังเหลือเปล่า
โอเคเหลือคาเมล่าอยู่เอาไหมส่งไปเลยไหมเอาไหมโอเคผมส่งคาเมล่าให้เขาเลยแล้วกันนะครับจะว่าไปนะทุกคนคลิปนี้คือเราไม่ได้มีเกมเล่นเลยนะเนาะอ่ะเราลองพยายามแอบเขาดูอ่ะดูดิแอบได้ไหม
ไปเลยไป
ว้าจ้าโอ้ยตัวพวกเราอย่างเด่นเลยเว้ย
โอ้ตามมาเต็มเลยดูดิ
โอ้โหย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนแรกนึกว่าฉันจะเนียนมีคนตามฉันมานิดหนึ่งเว้ยเฮ้ยพวกนายฉันแอบหลังกำแพงออกแมปได้เว้ย
โอ้
โอเคดังนั้นฉันจะบอกคนดูให้ตามหานายถ้าใครเจอนายก่อนนายจำชื่อเขาไว้โอเคไหมอ่ะแล้วทุกคนนี่ทุกคนตอนนี้คือคนกำลังแย่งหาฉลามอยู่นะครับ
โอ้ตามหาทั่วเลย
ใครจะมาถึงตัวฉันก่อนก็คองดื้อเฮ้ยมาถึงแล้วเว้ย
ชื่ออะไร
คามาโดะทันจิโร่
เดี๋ยวนะใช่เหรอทำไมทันจิโร่ของฉันชื่อว่าข้าวมันไก่วะ
ไอ้นี่ชื่อ
ไว้
XD นะ XD Word
โอเคแสดงว่าคนละคนกันนะครับแต่คนนั้นคือมาเป็นทันจิโร่เลยนะ
ใส่ชุดทันจิโร่มาเลย
ตัวลำโพงไปเลยไปทุกคนตามนี้ ตอนนี้คือเหลือตัวกล้องแค่3ตัวเท่านั้นนะคะเพราะอีกตัวผมใช้นะส่วนตัวลำโพงนี่ก็ยังเหลือเยอะอยู่มีคนบอกว่ามีแค่10 Robux นี่ไงซื้อเสื้อพวกเราได้ไง10 Robux นี่
ใช่
แน่ใส่เสื้อเราขอบคุณมากนะคะผมที่สั่งซื้อเสื้อเราโอ้ยลิ้นเป็นไรวะ
<laughs> ลิ้นล้วนแล้ว
คือถ้ามีคนตกหล่นแล้วไม่ได้ทุกคนครับก็อย่าโทษกันเลยนะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะจะมาแจกอีกนะครับมารวมกันตรงนี้ทุกคนครับมา เดี๋ยวเล่นซ่อนแอบอีกสักรอบหนึ่งเอาเป็นว่าฉลามคนที่อยู่กับนายนายไม่ต้องให้นะนายให้คนที่แบบเพิ่งเดินเข้ามาหานายอะไรประมาณนั้นนะ
โอเค
เอ๊ะเนี่ยมีคนล้อเลียนนายบอกว่าหัวหินเว้ย
โอ้ยโอ้โหใครเนี่ย
แจกไปเยอะแล้วใครได้ยกมือทีนะทุกคนขอเสียงคนที่ได้ไปหน่อยครับเดี๋ยวดูซิมีคนได้เยอะไหม
โอ้ยฉันได้ยินเสียงเต็มเลยเสียงยุงอ่ะ
ไป
นี่ไงนี่ไงมีคนแบบว่าได้บางคนก็บอกไม่ได้นะครับ
ตอนเนี้ยมีคนอยู่กับฉัน2 คนเว้ยเป็นควินซาซากับอูวูน่ะ
แล้วคือนายพร้อมที่จะให้คนหาหรือยัง
ฉันพร้อมแล้วเว้ยตรงเนี้ยโคตรเนียน
โอเคผมจะบอกเลยว่าหาหลามเจอเอาไปเลยลำพอง
เอ๊ะ
ทำไมมีคนหาฉันเร็วจังเลยอ่ะเขารู้อยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ย
ว่ามีคนบินด้วย
แล้วทำไมฉันเจอคนบินน่ะ
เขาบินได้
โอ้ยฉันเจอคนที่มาถึงฉันคนแรกแล้วเว้ย
ขอชื่อทีนะจะกดเทรดแล้ว
เขาชื่อว่าจีราชิโนฮิโออะไรเนี่ย
นายบอกตัวหนังสือมาก็ได้นะอ๋อโอเคคนนี้นี่เองนะทุกคนครับลำโพงเอาไปเลยหาเจอนะถือว่าเก่งมากโอ้โหคนนี้เขาบอกว่าให้คนอื่นใช้ได้ไหมครับผมได้แล้วโอ้โหคุณเป็นคนดีมาก
โอ้ยอย่างนี้แจกแถมเลยดีไหม
โอ้ยแจกเอเจนต์ให้เขาเลยเจ้าก็
ว้าย
โอ้เดี๋ยวฉันมีตัวเดียว ลำโพงคือเหลือ5นะครับกล้องเหลือ2
อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น
ใกล้หมดแล้วนะทุกคน
จะว่าไปนะตอนนี้ฉันเหมือนเห็นว่ามีคนกำลังวิ่งตามฉลามตลอดเลย
เขาไม่คิดจะปล่อยให้ฉันได้ซ่อนเลยอ่ะ
นายแจกน้องสาวกระต่ายหรือยัง
เออคนนี้ยังโอ้น่ารักเอาไป2ตัวเลยไหม
เอาตัวฉันแถไปด้วยเลย
โอ้ย
โอ้ยไม่ใช่พอพูดมาพูดครับนะจบเลยนะ
<laughs>
ตัวกล้องนะคะโอเคกล้องเหลืออีกตัวสุดท้ายแล้วนะ ใครอยากเอากล้องจะสุ่มแจกเหลือตัวสุดท้ายนะทุกคนครับนี่เลยลองดูซิพวกนายสุ่มมาสักคนหนึ่งที่ตอบว่าผมอะไรแบบเนี้ย
โอเคแม็ก001
โอเคคนนี้โชคดีนะทุกคนครับได้แคมราไปฟรีๆโอ้ตอนนี้คนขอเต็มเลยนะครับขอตัวลำโพงเอ้ยเอาอย่างนี้ฉันจะเป็นคนเดินและพวกนายยืนอยู่ตรงนี้ใครที่ไม่เดินตามฉันแจกคนนั้นสุ่มแจกเอาโอเคไหม
โอเค
เออได้เลย
ดูซิ
ให้คนน้อยเลย
ดูซิจะมีคนตามผมเยอะแค่ไหนโอเคคนที่ตามมานี่คืออดแล้วนะเสียใจด้วยโอ้โหแต่คนที่อยู่เยอะกว่า
โอ้ โห อยู่ตรงชั้นเพียบเลย
โอเคพวกนายสุ่มชื่อมาเลยอะตรงพวกนายไง
ฉันเจอคนนี้ SCP-09
โอเคถ้างั้นให้คนนี้ไปเลยนะทุกคนครับลำโพงโอเคทุกคนเหลือ2ตัวตอนนี้อ่านมาจะชั่วโมงหนึ่งแล้วนี่เดี๋ยวผมจะถามคำถามนะทุกคนครับว่าคลิปล่าสุดที่กบและหลามลงคือคลิปอะไรนะครับใครตอบคนแรกเอาไปเลยคือคลิป murder นะในวันนี้นะ
รอดูเลยจะมีใครรู้บ้างเนี่ย
เออ
มาทุกคนครับดูซิว่าติดตามจริงหรือเปล่าคลิปล่าสุดของพวกเราคือคลิปอะไรในวันที่เราอ่านคือคลิป Murder Part 7นะครับโอ้โหคนแรกเลย
โอ้ตอบยังไว
คนแรกก็ถูกเลยเว้ย
ตอบได้คนแรกแสดงว่า FC ตัวจริงเอาลำโพงสุดน่ารักไปเลยจะถามก็ถามอีกข้อสุดท้ายแล้วนะทุกคนครับมีคนบอกผมจะร้องเลยด้วย
<laughs>
อย่าเพิ่งร้องนะครับถ้าเกิดว่าซื้อเสื้อพวกเรามานี่ได้แน่นอนผมจะถามก็ถามว่าวันไหนที่กบเล่นหลามไม่ได้ลงคลิปนะทุกคนไม่รวม short นะเพราะว่า short นี่จะลงวันที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ
รับรองคำถามเนี่ยใครดูมานานจะรู้แน่นอนเว้ย
ใช่แล้ว
นี่ผมบอกเลยว่าไม่รวมคลิปสั้นนะคะผมเพราะคลิปสั้นอาจจะได้ลงอยู่แล้วนะคะมาลองดูซิวันไหนที่กบเล่นหลามไม่ได้ลงคลิปนะคะผมมาลองดูใครตอบคนแรก
รอคำตอบวันจันทร์เลยอยู่ที่ไหนเนี่ย
เออรอดูรอดู
วันจันทร์คือวันที่เราไม่ได้ลงมีคนตอบพุธผิดนะทุกคนผิด
ตอบครับผิดนะ
วันพุธทำไมถึงวันพุธอ่ะเราลงตลอดนะวันพุธอ่ะ
นั่นนี่ทำไมถึงวันพุธอ่ะ
ไม่ใช่โอ้ย
อ้าวมีจานแล้วไม่กลัว
จันทร์แล้วเว้ ย
คนมีกูนั่นเองตอบถูกโอ้ FC ตัวจริงนะเนี่ยรู้วันหยุดพวกเราด้วยเหรอเขามั่วมาเนี่ย
ใช่ไหมเขามัวนะเมื่อกี้เขายังตอบอังคารอยู่เลย
บ๊ายบายทุกคนครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะบอกว่าวันนี้แจกเหนื่อยมากอ่านมาแล้ว1 ชั่วโมงนะ
เฮ้ยมีกบปลอมด้วย
ไหนโอ้โหดูเดินเดินวนเลย
โอ้น้องกระต่าย
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
อบอุ่นทุกครั้งเลยเวลามีคนมามุงเนี่ย
อุ่นจนร้อนนะตอนนี้
เหงื่อตกเลย